คุยก็ได้ที่คนอยากจะคุยกับใครใครก็ได้มาเลย
มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอจะมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละอับเป็นจังหวะยังไง พวกเรา จากวง
เฮ้ยใคร ใครกันใคร อยากจะรู้ว่าเป็นใคร
ไม่ได้ถามนี่จะไปทำศาลพระภูมิกันเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนี่ยกางเกงไม่ใช่ของเราแน่เลยตัวเนี้ย
ไม่ใช่ บอกว่าไม่ใช่ บอกว่าไม่ใช่
โลกมึงไม่อายลูกมั้ง จะ60แล้วนะปีนี้มึงอ่ะ
แล้วคุณล่ะทำไมแบบนี้ แล้วคุณล่ะทำไมแบบนี้
ไอ้นี่ไอ้สองตัวนี่เท่ากันไอ้ตัวหลังอ่ะ
เอามาคุยทีละคนดีกว่า
ได้
ใครคนแรก
คุยก็ได้ที่คนอยากจะคุยกับใครใครก็ได้ มาเลย
มาใหม่อาจจะยังไม่รู้น้ำหนักมือ
เล่นไม่รู้น้ำหนักมือเลยอะ มันต้องแปะไอ้นี่ตุบ เสียงนะครับแปะนะชัวร์เลยบายมากเล่นต่อได้
ได้
ถ้าตึบแล้วเล่นต่อไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องใช้ระยะเวลา
ใครมา
one two three four พวกนายสามคนคงรู้นะพวกนายสามคนคงรู้ก็รู้อยู่ว่าเราเป็นใครอ่ะก็เจอนี่ก็เจอค่อย เจอนี่ก็เจอค่อยโอ้ยเฮ้ยช้างกูอยู่ไหน
อยู่วิ่ง
สั่นรอเลยหัวสั่น
ตบไม่เกรงใจสีผมนะ
มาเลย
สวัสดีครับพวกคุณรู้หรือเปล่าว่าผมรักผู้หญิงคนนี้มากมาย ไม่สนว่าคุณเป็นใครนะไม่สนว่าคุณเป็นใครแต่ผมไม่กลัวพวกคุณอยู่แล้ว มาดิ มาดิ มาดิ
มันเล่นรู้มากอ่ะ
โถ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 ก็ต้องรู้มากแล้วล่ะค่ะพี่นุ้ยถ้าเจอตึ๊บแบบอาจารย์ปู่ไปแล้วก็มีหัวยุบแน่นอน
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.